พาราไดคนลงเยอะแน่เลย เมืองบนไม่บนพาราไดอ่ะ
ได้หมดอะ
เนี่ย เขาหลักเนี่ย <laughs> เมืองอะไรวะ
เอ้ยจะไปก็ไปเถอะเฮีย
เพื่อนไปไหนอ่ะ อ๋อ
บูทแคมป์
เอาได้เอาเลยเอาเลย ผมชอบฟาร์มสบายสบาย
อื้อหือ
ไปแล้ว
โดดกันอย่างปรับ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 
ไปแล้วมันไปแล้ว ไหนใครลงวัดเยอะบ้าง มา บูทแคมป์มาบูทแคมป์มาจาก30คนจะเหลือเท่าไหร่1ตี2ตี แล้วก็เลี้ยวไปทักทายเพื่อนไหม นั่นนะ เพื่อนอยู่ข้างล่างเรานั่นนะ
อืม
โอ้โห
เมืองที่กูติดบั๊ก
เมืองที่ผมเอารถเด็กแว้นมาเล่น <laughs> เป็นเมืองที่ผมเจอรถเด็กแว้นครั้งแรก มีใครมากับเราบ้างวะเนี่ย ไม่มีนะ โอเคเบอร์4ยังปลอดภัยผมก็อุ่นใจ MK47 เนี่ยไอ้ปืน double น่ะ
อืม
พอใส่ skin ใส่อะไรมันก็ดูสวยดีเหมือนกัน
เปื่อนไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ เข้าวงเหรอ
ไม่ ทักปักไปแล้ว
อ๋อชักไปตั้งนานแล้วชักตั้งแต่ตายแล้วตายปุ๊บชักปักเลย รอบนี้ใช้อะไรอ่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่
เบอร์ริวกับอะไอเบอร์ริวกับเอ็ด
เบอร์ริวกับเอสเหรอ อันไหนคือ sniper
นั่นสิ
มาเก็บดากูมาแล้วกันมา ถ้าจะใช้อย่างนั้นมาเก็บดากูดีกว่า เออผมลืมเลยผมว่าจะสั่งของ จะสั่งซองปืนหน่อย พี่คิดว่าไงน่าสนใจไหม
ได้อะ
ปืนมีแล้วขาดแค่ซอง
ปืนอะไร
ปืนฉีดน้ำ
นี่
ถามว่าถ้าจะเอาซองปืนมาติดรถไปทำไมอ๋อเอาไปยิงหมาก็ติดจักรยาน
อ่าเข้าใจได้เข้าใจได้
<laughs> คำตอบพอบอกติดจักรยานนี่คำตอบรู้เลยใช่ไหม
อืม
นั่นแหละอยากได้ซองปืนแบบซองผ้าธรรมดาแบบ ไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ย
อืม
เอาไว้ นั่น แล้วปืนฉีดน้ำพอพ้นสงกรานต์แล้วหาซื้อยากด้วย แล้วที่หาซื้อได้ก็แบบของเก่าปีที่แล้วแล้วมันรั่ว <laughs> แค่ใส่น้ำก็รั่ว
ไม่ซื้อตัวเป็นตัวกระสุนไอ้กระสุนเจลอะ
มันลำบากในการต้องมาแช่เจลแช่อะไรอะ อีกอย่างหนึ่งเป็นน้ำมันสะดวกมันแค่เทใส่แล้วก็เล่นได้เลยเจลมันปัญหาเวลาสมมติว่าผมพกไปแล้วผมยิงเล่นน่ะ นึกออกเผื่อว่าผมปั่นๆอยู่แล้วผมยิงจักรยานคันหน้าอะไรเงี้ย
อืม
นั่นแหละแล้วเจลมันหมดผมไม่ได้ยิงหมาไง
<sighs>
ก็เลย
ก็มึงก็อย่ายิงเล่นดิชิบหาย
ไม่ได้พี่ อดใจไม่ไหว <laughs> สารภาพเลย
อืม
ถ้าปืนเจลจังหวะนั้นผมอดใจไม่ไหวที่จะยิงคนอื่นหรอก <laughs> ยิงปั่นทีมเดียวกันนี่แบบ <laughs> ขอสักเม็ด
เออ โธ่
จังหวะปั่นเพลินๆตามหลังมันเพลินขอสักเม็ด <laughs> เปรี้ย ไม่เจ็บอะแต่ตกใจ
พวกหันกลับมาหวดด้วยบีบีกัน
<laughs> อย่าสิ <laughs> บีบีกันไม่ได้บีบีกันถ้าผมจะพกมันต้องมีใบอนุญาต อันตรายเกินไปลำบากเกินไป
ตอแหล
นะ
บีบีกันเขาก็ใส่กระสุนเจลน้ำได้
ไม่หมายถึงไอ้นั่นไงไอ้บีบีกันแบบ อัดแก๊สอะ บีบีกันเลยอะ ปืนแก๊สอะ นั่นแหละปืนฉีดน้ำมันสะดวกสุดละ เพราะว่าน้ำมันหาซื้อจากไหนก็ได้ แล้วก็จะมีซองปืนแล้วจะเอาปืนฉีดน้ำแปะไว้ ที่โครงรถปั่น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 เจอมาปุ๊บมือเอื้อมหยิบปืนฉีดน้ำเรียบร้อย ล้ม
ชนหมาตัวหน้า ล้ม
<laughs>
พกไปทำไมมันก็อย่าง เออ
เอาไว้ลำบากแท้ๆ ให้ไปรับไหมพี่
ไม่ต้องอะ
ไปขอเช่ามอไซค์จากคุณกินมาแล้ว พี่เช่าอยู่ไหนวะ นี่มอไซค์คุณกิน <laughs> โคตรแรงพี่
เอ้า เพื่อน เรียบร้อยไม่เหลือ
ไป ไปเปล่ารถมารับแล้วนะ <laughs> บ้านเหรอหรือว่าข้างบนเนิน
นั่นน่ะกูเห็นนะผ่านกูเห็นผ่านพุ่มไม้อยู่นี่
ผมก็เห็นตะวันพุ่มไม้อะ
นั่นน่ะ
ลองยิงดูไหมนะ ไป กระเป๋ากับหมวกผมก็พลางได้นะว่ามันลายทหารแต่ชุดแดงนี่รู้สึกจะลำบากไปนิด
เห็นปกติชอบ
อยากได้สะท้อนแสง <laughs> อยากได้แบบเรืองแสง ชอบเป็นจุดเด่น ชอบให้เพื่อนยิง <laughs> แล้วมาบ่นว่าตายก่อนอีกแล้ว
นั่นนะ ธรรมดาของมนุษย์ ชอบทำตัวเด่น พอตายแล้วก็มาบอกว่าทำไมยิงคนเดียววะ
<laughs> ยิงกูอีกแล้ว <laughs> เอาจริงๆพี่เรื่องชุดเด่นนี่มองข้ามเลยนะถ้าเรานั่งรถด้วยกันนะแต่นั่งรถด้วยกันผมมักจะร่วงก่อนนะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับชุดนะนั่งรถด้วยกันนะ เรามาหาที่นอนแถวนี้ได้ แถวนี้เล่นได้พี่นอนเล่นได้แถวนี้ กำแพงยาวไปเลยเราไปได้หมดเลย จะในก็ได้นอกก็ได้ เฮ้ย
ไอดีเนาะ
เสียงมันก็
นั่นนะซ้ายก็มีขวาก็มา
งั้นเราไม่ไป <laughs> อยู่ตรงนี้แหละ ถ้ามีทั้งสองทางก็ไม่ไปไหนแล้วจ้า วงอยู่กับเราต่อ หรือเปล่า ลุ้นกัน เฮ้ย ทำไมมันใกล้เขาเรื่อยวะพี่
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
งะ <laughs> ใกล้สุดๆไปเลย ถ้ามันผ่านหน้าผมเปิดได้ไหม
ได้ เต็มตี้เลยอะ
ลงล่างไหมเรา
ทันละ หยุด มันมาแล้ว
พร้อมยิง พร้อมตาย วงมาละ โอเคมันวิ่งอ้อมไปละตรงนั้น ปากสม
อ่า
โดนไล่ยิงอยู่เราลงล่างได้นะ
ไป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  ต่อหลังไปเลยต่อหลังไปเลย
นึกว่าจะลงล่าง ลงล่างมีทางขึ้นอยู่ข้างหน้า โอ้โอ้โอ้โหอยู่ข้างบน ผมจะขึ้นแล้วพี่มันดันมาก่อนโอ้ผมอยู่ในวงด้วย ระเบิดแฟด แฟดเปิดทางมาแล้วพี่ฝากที่เหลือด้วย มีแต่คูณ4เอาไปดิ